ส่วนเรื่องของเตะล่าฝัน Bundesliga Dream นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปฟังจากคนเบื้องหลังกันบ้าง
ครับ
ถึงการที่เขาได้ทำงานกับน้องๆ ที่ไปรอบนี้หลายๆคนที่เป็นทีมงานก็บอกว่าเฮ้ยมันประสบความสำเร็จจริงๆใช่นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
คนไทยไม่แพ้ ครับ
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ การกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ Ari Football ฟุตบอลของทุกคน
โครงการ BDMS Presents Bundesliga Dream เตะล่าฝัน 2024 ค่ะ ปีนี้ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่2เนี่ยได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง Bundesliga International และสโมสรทั้ง 3 ที่เยาวชนไทยได้ไปเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างอัลสบูร์กฮัมบุร์กแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาค่ะเราก็ได้นำเสนอแง่มุมของน้องๆนักเตะได้เห็นการซ้อมที่เข้มข้นในเยอรมนี แล้วก็การได้รับข่าวดีของการติดทีมชาติไทยในชุด U17 ของน้อง2คนก็คือน้องนโมสรวิทย์ศรีลางนะคะแล้วก็ฟิลทิตินัยจงเกษกรค่ะซึ่งทั้งคู่ก็ลงสนามและทำประตูในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มีส่วนช่วยให้ช้างศึก
ครับ
U17 ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ด้วยการคว้าแชมป์กลุ่มไปแข่งที่ซาอุดิอาระเบียในปีหน้า วันนี้นะคะเราจะมาย้อนความประทับใจและความรู้สึกของทีมงานเบื้องหลังค่ะทั้งเฮดโค้ชผู้ช่วยโค้ชและนักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ได้เห็นพัฒนาการของน้องๆ ตั้งแต่วันที่คัดตัวที่ศูนย์พัฒนาเยาวชนสมาคมกีฬาฟุตบอล ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะจนเข้าแคมป์เก็บตัวก่อนเดินทาง 3 วันโค้ชวุฒิวริศย้ำตลอดนะคะว่าการไปครั้งนี้ไม่มีตัวจริงตัวสำรองมีแค่คนที่ได้ลงสนามก่อนในแต่ละแมตช์เท่านั้นเอง และผลการแข่งขันที่ถือว่าเกินคาดเลยค่ะ เชื่อว่าน้องๆทั้ง 17 คนที่ได้รับเลือกเนี่ยก็คือมีความสามารถแต่การเก็บชัยชนะ 5 นัดรวดถือว่าเกินเป้า ซึ่งโค้ชวุฒิวริศบุญศรีพิทยานนท์ก็ได้เล่าถึงช่วงเวลาที่มีแฟนบอลเยอรมันเดินทางมาทัก หลังชมเกมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะที่ชื่นชมเด็กไทยมากที่มาสร้างผลงานยอดเยี่ยม
ครับ
และเหมาะสมกับการได้รับโอกาสลงไปข้างสนามที่ดอร์ทมุนด์ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปฟังโค้ชวริศกันค่ะ
อืม ครับ
พอดีวันศุกร์ที่เราไปดูเกมของดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านนะครับ ก็กำลังเดินกลับกันนี่แหละครับ มันก็มีแฟนบอลของดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาเดินมาสะกิดแล้วเขาก็ถามว่า อันนี้คือ you เป็นทีมที่มาจากไทยแลนด์ที่มาแข่งกับ academy เขาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเหมือนเขาเห็นผลการแข่งขันเขาได้ข่าวมาว่าเราแบบ มาเป็นโครงการมาแข่งแล้วก็มาชนะทีมในเยอรมันหมดเลยเขาก็ ยกนิ้วคือเขาเห็นจากเราที่ลงไป pitch side อะครับ พอเขาเห็นปุ๊บแล้วเขาเหมือนเขาก็พูดคุยกัน แล้วพอดีมันเดินมาเจอกันพอดีอะครับ คือเขาก็แบบ ชื่นชมแล้วก็แบบเหมือนกับว่าสมควรแล้วที่น้องๆได้มีโอกาสลงไปสัมผัสบรรยากาศข้างสนาม ซึ่งเขาบอกแม้กระทั่งคนของเขาเองเนี่ยยังแทบไม่มีโอกาสเลย เรารู้สึกเอ้ยเรื่องเล็กๆแบบนี้บางทีเขากลับเห็นเขากลับให้ความสนใจด้วย เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจด้วยครับ
ส่วนทางด้านของโค้ชบอมกันตพลผู้ช่วยผู้ฝึกสอนซึ่งมีส่วนในการคัดเลือกเยาวชนตั้งแต่ซีซั่นแรกต่อเนื่องมาถึงปีนี้นะคะก็บอกว่าข้อดีของเตะล่าฝัน 2024 ก็คือเกณฑ์อายุที่ปรับลดลงมาเป็น 15 ปีค่ะทำให้น้องๆมีโอกาสได้ออกไปเห็นโลกกว้างได้เร็วขึ้นได้สัมผัสประสบการณ์จริงในต่างแดนแล้วก็เผชิญหน้ากับความท้าทายหลากหลายรูปแบบทั้งในและนอกสนามไม่ใช่แค่น้องๆที่ได้เรียนรู้นะคะแต่ทีมงานเองก็ต้องปรับตัวไปพร้อมกันค่ะการได้ไปฝังตัวเสมือนเป็นเยาวชนฝึกหัดของทั้ง3สโมสรที่มีแนวทางแล้วก็วัฒนธรรมภายในแตกต่างกันไม่ได้มีประโยชน์แค่กับตัวน้องๆเท่านั้นแต่ว่ายังสามารถนำมาถ่ายทอดเพื่อจุดประกายให้กับรุ่นน้องต่อไปได้อีกด้วยนะคะ
อืม ครับ
ข้อดีของปีนี้ก็คือการที่เด็กได้ไปเห็นโลกเร็วขึ้นตั้งแต่ 15 คือบางทีเด็กถ้าแบบไม่มีโอกาสได้ไปเห็นโลกเลยไปเจออีกทีคือติดทีมชาติแล้วไปเจอตอนแข่งขันแล้วมาเจอตอนที่ 17 18 19 แล้วเพิ่งมาเจอว่าต่างชาติเขาเป็นยังไงมันไม่มีการปรับตัวมันไม่มีการเรียนรู้ ถ้าเรามีการแบบ ได้ออกไปเจอโลกเร็วขึ้นมากขึ้น ความคิดความอ่านหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะแบบ มุมมองมันก็จะกว้างขึ้น โลกมันก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็เนี่ยพอเราได้ไปเจอแล้วเนี่ยเราก็ มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นมันไม่ได้แบบว่าเราไปปุ๊บแล้วเราโดน ทีมเยอรมันยำกลับมา 10-0 20-0 มันสู้ได้ต่อให้อาจจะแบบผลการแข่งขันอาจจะไม่ออกมาแบบนี้แต่ฟีลลิ่งของเด็กมันรู้ว่ามันก็ไม่ได้ไกลมันไม่ได้ห่าง สิ่งที่มันทำต่อได้ก็คือการที่จะแบบเหมือนต่อยอดหรือส่งไม้ต่อหรือว่าจุดประกายความฝันให้กับเด็กรุ่นต่อๆไป มากกว่าด้วยพอให้เด็กเด็กก็จะเริ่มเห็นโอกาสมากขึ้นเนาะว่า ถ้าสมมติว่ามันมีโครงการแบบนี้ไปเรื่อยๆเด็กก็จะเริ่มวางเป้าหมายเดี๋ยวพออายุเท่านี้เดี๋ยวมันจะมีการคัดอย่างนี้จะได้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นเด็กก็จะเริ่มรู้ว่าเส้นทางเป็นยังไงต่อ
อืม คำพูดของคนที่แบบทำงานจริงอะนะ
ค่ะขณะ นะ ใช่เบื้องหลังที่เห็นอยู่กับน้องๆแล้วก็อีกคนที่โหต้องบอกว่าหัวหน้าแก๊งเลยคลุกคลีกับน้องๆตลอดนะคะคุณเจมส์เอกรินค่ะนักวิทยาศาสตร์การกีฬาจากกกท.นะคะ
ครับ
คืออยู่กับน้องๆตลอดทั้งการเตรียมร่างกายนำวอร์มยืดเหยียดตลอดการฟื้นฟูหลังซ้อมและแข่งนะคะก็เป็นไวรัลจากการวิ่งเข้าออกสนามเพื่อไปช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นในแต่ละนัดก็ประทับใจในความทุ่มเทและสู้สุดตัวของน้องๆทำให้ตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่าโหก็มันก็ถ้าน้องๆลุยเราก็พร้อมลุยไปด้วย
อืม
แล้วนอกจากนี้ในฐานะนักวิทยาศาสตร์การกีฬาก็ยังมองว่าหากดูที่ความสามารถเด็กไทยก็คือไม่แพ้ชาติอื่นๆนะคะแต่ถ้าจะต่อยอดไปสู่อนาคตสิ่งที่ไทยต้องการก็คือการดูแลที่ทั่วถึงและครบครันในทุกๆด้านเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณเจมส์กันค่ะ
ครับ
คือหนึ่งคือน้องๆเรา เก่งผมว่าเก่งความสามารถเฉพาะตัวเขาดีมากแล้วก็ คือถึงจุดที่ ลงไปในสนามเนี่ยคือเขามีความมุ่งมั่นเขาตั้งใจมาก เขาเหมือนเขามีความที่อยากจะเล่นเขาอยากจะโชว์ ผมชอบเด็กๆที่แบบ เขาสู้ ก็ยอมรับว่าคือน้องอ่ะ มันใจมันเอาอ่ะมันสู้ครับก็เลยเราณจุดนั้นเราก็เหมือนเอากับเด็กอะครับก็ไม่รู้สึกเหนื่อยถ้าในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์กีฬาผมมองว่าอาจจะ เกือบทุกด้าน <laughs> ทั้งเสริมสร้างโภชนาการจิตวิทยานี่ครับแล้วก็พวกไบโอเมคานิกพวกนี้ครับ ผมว่ามันเราต้องแบบให้ความสำคัญพวกนี้ครับเพราะ ว่า ถ้าเด็กเราใช้เขาอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้เสริมสร้างเนี่ยถึงจุดหนึ่งปัญหาหลักๆของเด็กไทยเราก็ คืออาการบาดเจ็บอย่างเงี้ยครับ
สิ่งหนึ่งที่ทีมงานทุกคนพูดตรงกันคือความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นค่ะระหว่างน้องๆทั้ง 17 คน แม้ว่าจะมีเวลาทำความรู้จักแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่นานนะคะประมาณ 1 เดือนเท่านั้น แต่ว่าจุดมุ่งหมายและความฝันที่มีร่วมกันเนี่ยทำให้ทุกคนก็พร้อมสู้พร้อมช่วยเหลือกันอยู่เสมอนะคะ
ครับ
ซึ่งมิตรภาพครั้งนี้ก็จะเป็นความทรงจำของน้องๆไปอีกนาน แล้วก็ไม่แน่นะคะว่าในอนาคตเราจะอาจได้เห็นน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง แต่ไม่ใช่แค่ในทัวร์นาเมนต์เฉพาะกิจในนาม Thailand Dream Team แต่ว่าเป็นการติดทีมชาติไทยนี่ซึ่งก็โอ้โหโค้ชวุฒิเขาก็พูดกันตั้งแต่จบการแข่งขันแมตช์สุดท้ายกับดอร์ทมุนด์ว่าความสามารถของน้องๆเหล่านี้ก็ดีพอที่จะเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกได้เลยนะคะก็ส่งกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะ
อืม ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เชื่อว่า ผู้ที่มีส่วนร่วมทุกคนก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เห็นน้องๆประสบความสำเร็จ ก็คือไปคว้าชัยชนะมาแล้วก็มีแบบส่วนหนึ่งที่ติดทีมชาติไทยใน U17 ด้วย
ใช่ครับ
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ การกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ Ari Football ฟุตบอลของทุกคน